นี่จะเป็นศาลาหรือเป็นกุฏินะ ถ้าเป็นวัดกรรมฐาน อย่างนี้ นี่ถ้าว่า เป็น การก็ว่ากรรมฐานหมายถึงท่านผู้ เป็นผู้ใหญ่มีครูเป็นครูเป็นอาจารย์ ถ้าเป็นว่าศาลาก็จะเล็กไปสักหน่อยก็ชื่อท่านโด่งดังนี่นะ ถ้าว่าเป็นกุฏิก็จะจะใหญ่ไปสักหน่อยนึกยืนเถอะ ถามคุณแล้วเนี่ยท่านยืนอยู่นี่นะ กลางคืนนะ ใครมานี่ว่างั้นนะข้างๆนี่เราไม่เห็นกลางคืน ใครมานี่ ขึ้นว่ากับผมนะ นี่ฟังเสียงที่ว่าว่ากับผม ขึ้นทันทีแล้วอันว่าผมผมผมเนี่ยตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านเอาแย้งสิอ่ะพิจารณาสิ ตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านฟังสินะเอาเอาแย้งสินะ พอว่ากลับปุ๊บไปก็ผมชื่อพระมหาบัวเออก็ว่างั้นที่อยู่เลยเสียงลั่นขึ้นเลยนั่นน่ะเงียบเงียบพระเดินเดินโยกมอยู่เงียบเหมือนวัดร้างนะต่างองค์ต่างเดินโยกมแล้วมืดซะด้วยอืม เพราะว่ากับผมท่านนั้นก็ใส่เปี้ยงเลย อันผมผมเลยตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านฟังที่น่ะตรงที่มันไม่ล้านมันก็มีผมอยู่ ผมโอ้ยเขานั่นก็พลิกใหม่แล้วกับผมชื่อพระมหาบัวว่ะ เออก็ว่างั้นสิว่างั้น มันถึงจะรู้เรื่องกันอันนี้พอ แม้แต่เด็กมันก็มีผมเอาอีกแล้ว แม้แต่เด็กมันก็มีผมนั่นเห็นไหมล่ะ เพราะว่าพระเณรได้ยินเนี่ยสิเสียงท่านลั่นเลย พอต่างองค์มาท่านก็เลยออกจากทางจงกรมขึ้นมา ตะเกียงเท่านี้แหละเนี่ย ตะเกียงดอกบัวนั่นเล็กๆกันน่ะ มันกำลังจะจุดไฟพระก็ปุ๊บปั๊บขึ้นมามาจุดไฟนะ แม้มันถึงใจจริงๆนั้นดูที่น่าจะเป็นผลลบนะ ท่านดุขนาดนั้นเนี่ยมันก็สมที่ว่านี่แหละอาจารย์ของกูของเรานะว่างั้นนะอืมนี่แหละอาจารย์เราเราที่ดูสามวันไปเลยนะ พอพูดอย่างนี้เราก็ ไม่ลืมเรื่องพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นเห็นไหม ท่านดุแต่ปรากฏชื่อลือนาม นี่ เรื่องอรรถเรื่องธรรมรู้สึกสมัยปัจจุบันจะไม่มีใครเกินท่านแน่ เรื่องว่าดุว่า เด็ดนี่ไม่มีใครเหมือนท่านเลย ขยะกันทั่วโลก พระเณร มันก็มาโดนกับเราไอ้ตัวขี้ดื้อนี่เข้าละสิ อืม มาจากโคราช รีบออกพรรษาแล้วรีบมามาจะมาให้ทันท่าน ท่านออกไปได้สองสามวันเราก็เลยไปพักอยู่ที่ หนองคาย ตั้งหน้าจะไปหาท่านแต่ยังไม่มีกำหนด หากจะไปในแรงนั้นจะเป็นเดือนใดเดือนไหนก็จะไป ก็มีพระองค์หนึ่ง มาจากวัดบ้านนามนจากหลวงปู่มั่นเลย พระองค์นั้นก็มาพักด้วยกัน ถามว่ามาจากไหนนะบอก มาจากบ้านนาชีนวล มาจากสำนักท่านอาจารย์ มั่นว่าท่านขึ้นทันทีแล้วไหนไหนว่าอย่างนี้นะว่า มาจากบ้านไหนเอาว่าสินะนุ่นย้ำก่อนนะจะเอาความจริงนะ บอกมาจากบ้านนามน มาจากท่านอาจารย์มั่นเออเออเอาที่นี่เป็นยังไงท่านไปอยู่ท่านอาจารย์มั่นเป็นยังไง ได้ทราบว่าท่านดุด่าว่ากล่าวเก่งว่าโอ้ยไม่ว่าแต่เก่งพอขับท่านขับเลยว่า ว่างั้นนะ พอไล่ท่านไล่เลยจ้ะ ว่าอย่าอย่าว่าแต่ดุว่า แทนที่จะเป็นผลลบมันไม่ได้เป็นนะเนี่ย รับปึงแล้วนี่แหละอาจารย์ของเรานั่นเห็นไหมล่ะ เพียงได้ยินเท่านี้ ยอมรับแล้วเรานี่แหละเป็นอาจารย์ของเรา ครูบาอาจารย์ขนาดนี้ปรากฏชื่อหรือนาม ทั่วประเทศไทยนี้ท่านจะดุจะด่าจะขับไล่สายส่งใครไปที่ไหนโดยหาเหตุผลไม่นี่ไม่ได้นี้ เป็นไปไม่ได้นั่น ขึ้นเลยนี่อาจารย์ของเรา อยู่ได้สามวันนั่นเห็นไหมเราจะไปละที่นี่นะ ถึงได้ไป ไปก็ยังว่างจริง ไปกลางไปถึงท่านกลางคืนเนี่ย ท่านเดินโยกมอยู่ข้าง ศาลาหลังเล็กๆไปก็ก็ไปยืนเถอแบบเซ่อของเราแหละ บาท กดอะไรก็ตั้งสะพายอยู่นะไปในวัดนั้น โยมเขาบอกทางทางพอไปได้เท่านั้นนะ ไปให้ไปตามนี้แหละ กงไว้นี่จะเข้าวัดท่านท่านมาสร้างวัดใหม่ที่นี่บ้านโคก แล้วก็เดินซ่อมซ้ำซ้ำเข้าไปพอเข้าไปนั้นแล้วก็ดู เข้าไปก็เจอกุฏิ หลังนั้นน่ะหลังเราได้อยู่นั่นแหละ เข้าไปหลังนั้น แล้วก็เดินซ่อมซ้ำซ้ำไปมอง เฮ้นี่จะเป็นศาลาหรือเป็นกุฏินะ ถ้าเป็นวัดกรรมฐาน อย่างนี้ นี่ถ้าว่า เป็น ตอนก็ว่ากรรมฐานหมายถึงท่านผู้ เป็นผู้ใหญ่มีครูเป็นครูเป็นอาจารย์ ถ้าเป็นว่าศาลาก็จะเล็กไปสักหน่อยก็ชื่อท่านโด่งดังนี่นะ ถ้าว่าเป็นกุฏิก็จะจะใหญ่ไปสักหน่อยนึกยืนเถอ ถามคุณแล้วเนี่ยท่านยืนอยู่นี่นะ กลางคืนนะ ใครมานี่ว่างั้นนะข้างๆนี่เราไม่เห็นกลางคืน ใครมานี่ ขึ้นว่ากับผมนะ นี่ฟังเสียงที่ว่าว่ากับผม ขึ้นทันทีแล้วอันว่าผมผมผมเนี่ยตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านเอาแย้งสิอ่ะพิจารณาสิ ตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านฟังสินะเอาเอาแย้งสินะ พอว่ากลับปุ๊บไปก็ผมชื่อพระมหาบัวเออก็ว่างั้นที่อยู่เลยเสียงลั่นขึ้นเลยนั่นน่ะเงียบเงียบพระเดินเดินโยกมอยู่เงียบเหมือนวัดร้างนะต่างองค์ต่างเดินโยกมแล้วมืดซะด้วยอืม เพราะว่ากับผมท่านนั้นก็ใส่เปี้ยงเลย อันผมผมตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านฟังที่นะตรงที่มันไม่ล้านมันก็มีผม ผมโอ้ยเขานั่นก็พลิกใหม่แล้วก็ผมชื่อพระมหาบัวว่ะ เออก็ว่างั้นสิว่างั้น มันถึงจะรู้เรื่องกันอันนี้พอ แม้แต่เด็กมันก็มีผมเอาอีกแล้ว แม้แต่เด็กมันก็มีผมนั่นเห็นไหมล่ะ เพราะว่าพระเณรได้ยินเนี่ยสิเสียงท่านลั่นเลย พอต่างองค์มาท่านก็เลยออกจากทางจงกรมขึ้นมา ตะเกียงเท่านี้แหละเนี่ย ตะเกียงดอกบัวนั่นเล็กๆกันน่ะ มันกำลังจะจุดไฟพระก็ปุ๊บปั๊บขึ้นมามาจุดไฟนะ แม้มันถึงใจจริงๆนั้นดูที่น่าจะเป็นผลลบนะ ท่านดุขนาดนั้นเนี่ยมันก็สมที่ว่านี่แหละอาจารย์ของกูของเรานะว่างั้นนะ อืมนี่แหละอาจารย์เราเราที่ดูสามวันไปเลยนะ ท่านไปก็ไปโดนอย่างว่าแล้วโอ้ยทำไมท่านพูดถูกนั่งหนาว ผมผมตั้งแต่คนหัวล้านมันก็มีผมตรงที่มันไม่ล้านหาที่ท่านมันโอ้ยท่านทำไมท่านพูดถูกนะพอเราเราพลิกว่ากับผมเออก็อย่างนั้นเลยสิมันถึงจะรู้เรื่องกันนี่ แม้แต่เด็กมันก็มีผมเอาเอาอีกแหละโอ้ยยิ่งถึงใจนะเราไม่ลืมนั่นเลยเห็นไหมล่ะ เราหาเหตุหาผล ท่านจะดูขนาดไหนท่านจะขับไล่ไปได้ให้เราไปเองให้เราเจอเอง เหตุผลกลไกอะไรท่านจะแสดงมา อยู่ๆมันดุเฉยๆอยู่ๆมันไล่เฉยๆเป็นไปไม่ได้ครูบาอาจารย์ขนาดนี้ว่างั้นเลยนะ ชื่อเสียงโด่งดังทั่วประเทศไทยทำอะไรไม่มีเหตุผลเป็นไปไม่ได้นู่นมันมันเอาตรงนี้เลยนะ นี่เราจะไปเอง นี่แหละอาจารย์ของเรานั่น บอกว่าอาจารย์ของเราในใจเลยนะ ไปก็เป็นโดนเรา ก็เลยเป็นอาจารย์ของเราเรื่อยไปเลยนะเพราะที่ถอยไม่ถอย นี่เราไม่ลืมพ่อแม่ของอาจารย์มั่น ท่านอยู่ไปอยู่ไปท่านว่าตรงไหนไหนจับมาพิจารณาพิจารณาเป็นธรรมหมดเลย ไม่ว่าธรรมดาไม่ว่าดูด่ากับไม่ว่าเผ็ดว่าร้อนขนาดไหนหาจับความผิดของท่านไม่มีเลยมีแต่ความถูกต้องชำระสะสางสิ่งสกปรกทั้งนั้นทั้งนั้น แล้วก็อยู่ไปอยู่ไปเราก็ปรับตัวของเราเรื่อยเข้าไปสุดท้ายความดุด่านั้นมันเป็นเหมือนกับฝนตกมาจากบนฟ้า สำหรับคนกำลังร้อนๆก็หิวหิวกระหายอยู่กับน้ำนะ ท่านเปี้ยงเปี้ยงใครอยู่ที่ไหนแตกมาแล้วนะคือนั่นแหละธรรมจะออกความหมายว่างั้นนะ ไอ้ที่ว่าดุเลยไม่มี ไอ้เราไปอยู่กับท่านก็เหมือนกันมันอยู่ไปอยู่ไปมันก็เป็นแบบเดียวกันหาที่ค้านไม่ได้นะ นี่เราพูดถึงเรื่องพระแม่ครูอาจารย์มั่น อยู่ไปเลยที่นี่เลย ถ้าท่านไม่ดุมันรู้สึกว่ามันขาดอะไรอะไรอยู่นะการจะเทศนาว่าการ ซึ่งวันนั้นก็เป็นวันประชุมและจะเทศแน่ๆแล้ว ใครก็ทราบกันว่าจะเทศ ไอ้เรามันก็ยังต้องหาพิเศษอีกแหละ คือท่านเทศธรรมดานี่ถึงนิพพานก็ตาม นะฟาดจะพุ่งถึงนิพพานไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างนี้ก็ตามเนี่ยแต่รู้สึกมันจะขาดอะไรอยู่มันอยากพวกบ้ากินฟุ้งเฟ้อเหิมอย่างเรานี่คงขาดน้ำปลาติดข้างๆเก้าอี้ข้างๆโต๊ะ ข้างๆที่ บนโต๊ะว่างั้นเถอะนะ มันไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย ถ้าเรามีอะไรอะไรสอดเข้าไปแทรกเข้าไปแย่ทางนู้นทางนี้บ้างเข้าไปพอท่านเอะอะขึ้นมานั่นอะที่นี่นะ จะผางเลยละทำออกเต็มเหนียวเลย นี่นี่เราก็เป็นนิสัยอย่างนั้น ขึ้นไปหักเรื่องนั้นหักบีเรื่องนี้ ถึงเดี๋ยวก็ไปโดนท่านจนได้ละไม่ใช่ท่านว่าเพราะว่าท่านก็ผางเอาเลยที่นี่เอาละใช่ได้แล้ว ได้การไขก๊อกได้แล้วก็หมายว่างั้น อย่างนั้นจะเปี้ยงเพียงเต็มเหตุเต็มผลเต็มอรรถเต็มธรรมไม่มีที่ต้องติ ฟังได้อย่างถึงใจ ถ้าถ้ามีอะไรไปกระเทือนท่านให้ท่านออกแบบนั้นถ้าท่านเทศธรรมดานี่สูงขนาดไหนเหมือนว่าขาดน้ำปลาอยู่นี่แหละอยู่งั้นแหละ สูงก็จริงแต่มันไม่มีจุดเด็ดจุดเด่นจุด อะไรคลื่นว่างั้นแต่นะให้มีคลื่น ถ้ามีอะไรแทรกเข้าไป ให้ท่านเนี่ยโผงผางออกมาเนี่ยนั่นแหละพลังออกแล้วนั้นเรียกว่าไขก๊อกแล้ว น้ำนี่พุ่งพุ่งเลย โอ้ยเราไม่ลืม อยู่กับพ่อแม่ครูอาจารย์ไม่เคยได้จะไปหาต้องติท่านตรงไหนไม่มีนะ ว่ามาตรงไหนตรงไหนพิจารณาว่าผู้ฟังก็ฟังเพื่ออรรถเพื่อทำเพื่อการศึกษาอบรมจริงฟังหมดทุกแง่ทุกมุมท่านออกแง่ไหนไหนไม่มีที่จะผิดไปนะ มันก็ลงนะสิ แล้วคำว่าดุว่าด่า โลกมัน ชินแต่การยกยอปอปั้นกัน มันไม่ได้ชินทางอรรถทางธรรมที่พูดอย่างมีเหตุมีผลตรงไปตรงมาที่จะนำมาทำประโยชน์ได้อย่างเต็มสัดเต็มส่วนมันไม่ได้ยินมันไม่ได้ฟังได้ฟังตั้งแต่ยกยอปอปั้นร้อยสันพันคม ใจเป็นอย่างหนึ่งกิริยาแสดงมาเป็นอย่างหนึ่งไม่ตรงกัน ผู้ไปปฏิปฏิบัติตามนั้นก็หาที่เชื่อถือกันไม่ได้เพราะ ร้อยเล่ห์ร้อยเหลี่ยมร้อยสันพันคม ลงมาสุดท้ายก็มาเกรงใจเขาเกรงใจเรา สอบท่าอะไรก็เกรงใจกันว่าอะไรเกรงใจกันสิ่งที่เกรงใจกันนั้น ที่ที่ที่ให้ทำเกรงใจนั้นคือสิ่งที่ผิดนะ เขาก็ผิดเราก็ผิดเขาจะว่ามาก็เกรงใจเราเราจะ ว่าไปก็เกรงใจเขาต่างคนต่างเกรงใจกันก็ทำสิ่งที่ไม่ดี ที่เกรงใจกันอยู่นั่นแหละออกทั่วประเทศเขตแดน คนจึง มีตั้งแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายผิดพลาดตลอดไป เพราะไม่ได้พูดอย่างโกงไปโกงมา ก็ติดเขาติดเรา ติดสูงติดต่ำ จะพูดอะไรก็เกรงอกเกรงใจกิเลสจะสนุกกลืนเอากลืนเอาแล้วสิ ทำท่านไม่เป็นอย่างนั้นโกงไปโกงมาเลย ตรงไหนที่มันขวางไส้เปี้ยงออกไปขาดสะบั้นไปเลยขวางตรงไหนฟัดลงไปขาดสะบั้นลงไป นั่นภาษาธรรม ธรรมแท้ท่านไม่ได้มีติดเขาติดเราติดสูงติดต่ำท่านไม่มีอะไร มีตั้งแต่หลักความจริงล้วนๆออกตามหลักความจริงนั่น ทีนี้ผู้ฟังก็ตายใจตายใจเพราะไม่มีเล่ห์มีเหลี่ยม เหมือนกิเลสทำ มันต่างกันอย่างนี้นะ ถ้ามีลงมีเกรงใจเกรงใจเขาเกรงใจแล้วพูดอะไรมันก็พูดไม่ได้จะว่าไง ถ้าเอาธรรมเป็นหลักเกณฑ์ไปแล้วไปได้สะดวกสะดวกยิ่ง กิเลสสิ่งที่ทำให้เกรงนั้นเกรงนี่เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองขาดสะบั้นลงไปจากใจแล้วมีแต่ธรรมล้วนๆแล้วผางเลย ผางเลยผางเลยไม่มีคำว่าสูงว่าต่ำของจริงอยู่ตรงไหนเข้าตรงนั้น ของจริง จะไป เดินลัดเลาะทางนั้นทางนั้นสูงหลีกแล้วนี่สูงหลีกไม่เอาไม่มี หลบนั้นหลีกนี่เรียกว่าร้อยสันพันคม ทำท่านโกงไปโกงมาเลย เป็นอย่างนั้นนะ ฟังที่อย่างพระพุทธเจ้า รับสั่งพระโพธิรัตพระโพธิรัต ก็เป็นอาจารย์ใหญ่ฝ่าย ปริยัตินั่นแหละ ให้เวลาไปหาพระพุทธเจ้า มาหาก็มีตั้งแต่โพธิรัตโพธิรัต ใบลานเปล่าใบลานเปล่า มาอะไรให้ไปก็ใบลานเปล่าให้ไปมาใบลานเปล่าให้มา ให้ลูกให้ยืนให้เดินไปแล้วมีแต่ใบลานเปล่าไปอย่างนั้น ทีนี้ พระนั่นท่านมีอุปนิสัยพระองค์ทรงทราบอุปนิสัยแล้วก็ใส่เปรี้ยงเลยโพธิรัตโพธิรัตเรียนเปล่าๆใบลานเปล่าเรียนเปล่าๆหรือมาลาถึงมาถึงพ่อแม่ครูอาจารย์แปลที่ยิ่งพิสดารไปอีกนะใบลานเปล่าหัวโล้นเปล่าหัวล้านเปล่าบวชเปล่าๆกินเปล่าๆนอนเปล่าๆตายเปล่าๆเรื่อยไปเลยพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นแปลเห็นไหมล่ะนั่นแหละท่านแปล แต่พระพุทธเจ้าท่านแสดงมานั้นพวกที่แปลนั่นก็แปล เกรงใจเขาเกรงใจเราไปเรียบๆเข้าใจไม่มีใบลานเปล่าฉะนั้นพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นฟาดพลิกโน่นพลิกนี่ ใบลานเปล่ากินเปล่าๆเรียนเปล่าๆบวชเปล่าๆเรื่อยไม่ได้เปล่าตายเปล่าๆเรื่อยเกิดไม่เกิดประโยชน์อะไรนั่นเห็นต่างกันไหมล่ะท่านพูด <coughs> ทีนี้พระ <coughs> โพธิรัตน์ท่านมีอุปนิสัยอยู่แล้วตามที่พระองค์ทรงเล็งทราบแล้ว มอนี่เราไปที่ไหนก็มีแต่คนเคารพนับถือนั่นฟังที่นะ เขาเคารพนับถือลือหน้าว่า <coughs> เป็นผู้มีความรู้ความฉลาดเป็นครูเป็นอาจารย์ เวลามาหาพระพุทธเจ้ามีแต่ใบลานเปล่าใบลานเปล่า แสดงเหมือนหนึ่งว่าเราไม่มีคุณค่าอะไรเลยนั่น เอาไปคิดแต่ลงคำศาสดารับสั่งมาคำไหนแล้วจะไม่เป็นโมฆะเห็นไหมท่านคิดนะ ต้องเป็นคำสัตย์คำจริงทุกอย่างนี่ จะคงจะเป็นเพราะเราลืมตัวนี่ข้อหนึ่ง ท่านจึงกระตุกเอาบ้างสองเราอาจจะมีนิสัยอยู่บ้างพอที่จะ ฝึกทรมานได้ท่านจึงใส่ปัญหาอย่างนี้มาเป็นการฝึกทรมานในตัวว่านั่น <coughs> ได้อันนี้เป็นคติแล้วกลับมาวัด ยังไงเราจะต้องออกปฏิบัติเท่านั้นนั่นเห็นไหมล่ะ ลงใบลานเปล่าเรียนเฉยๆมันจะไม่เกิดประโยชน์อะไร ท่านผู้เลิศเลยเหล่านั้นมีแต่ท่านนักปฏิบัติทางนั้นทั้งนั้นไม่ได้เป็นใบลานเปล่าแบบเราที่เรียนเฉยๆไม่ปฏิบัติไม่เกิดประโยชน์อะไรอย่างนี้ท่านว่า เราออกไปมาถึงวัดนี่ลูกศิษย์ลูกหาเต็มวัดไม่บอกใครเลยนะ เตรียมของผู้ปรับบริขารแปลกไปเลย ไปฟังเขาก็ฟังจริงๆแล้วสำนักที่ไปนั้น ท่านก็ปรากฏ มาก่อนอยู่แล้ว <coughs> มีแต่พระอรหันต์อยู่ในนั้น ท่านไปหาท่านก็ฟังที่อรหันต์ท่านโง่อะไร ท่านองค์นี้ท่านก็พลิกไปแบบนี้ไม่รับ พลิกแบบนี้โยนให้องค์นั้นองค์นั้นก็พลิกแบบนั้นโยนให้องค์นี้ไม่ยอมรับ องค์ไหนองค์ไหนก็ไม่ยอมรับ ทั้งๆที่เป็นพระอรหันต์ทั้งนั้นสามารถที่จะสอนท่านได้ แต่ท่านนี่คือหาอุบายทรมาน เรียนถึงขั้นจบพระไตรปิฎก แล้วมาขนาดนี้จะมีทิฏฐิมานะประการใดหรือไม่ ท่านพลิกแพลงมหาอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ก็ไม่รับโอ้ยท่านเป็นถึง ขนาดจบพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกเคลื่อนที่ผมจะได้รู้เรื่องอะไรอยู่เราเราอยู่แต่ในป่าในเขามอบกายถวายตัวอะไรท่านก็เอาทางนั้นให้ลงนี้ทดลองดูลองดูเป็นยังไงแล้วไปองค์แรกก็แบบเดียวกันแบบเดียวกันไล่จนกระทั่งถึงเณร เณรก็เป็นเณรอรหันต์นั่นเห็นไหม พอไปถึงนั้นนะเณรก็ปัดอีกเหมือนกัน เนี่ยที่นี่อาจารย์ก็เลยบอกเอาลองดูที่เณรนะ ลองลองพูดคุยกันบางทีว่า เป็นยังไงบางทีนิสัยวัฒนาเกี่ยวโยงกันจะ พอได้เรื่องได้ราวกัน แล้วลองศึกษากันดูสิกับ อาจารย์ตรงนี้นะเป็นยังไงวะ เณรก็เลยรับ พออาจารย์ใหญ่เตือนเท่านั้นท่านนั้นก็รู้ทันทีแล้ว สอนเณรน้อยนั่นแหละสอนโพธิรัตน์อาจารย์ใหญ่พระไตรปิฎกเคลื่อนที่ ไปที่ไหนนี่ก็ทำจริงๆด้วยนะ ไปที่ไหนอาจารย์ใหญ่เนี่ยเป็นเหมือนสมณเณรน้อยสมณเณรน้อยเป็นเหมือนมหาเถระ เดินตามหลังต้อยๆไปทางนั้นก็ทดลองแบบนั้นแบบนี้ นั่นเห็นไหมล่ะเณรน้อยๆก็จริงแต่ความรู้ไม่ได้น้อยนี่ ฝึกฝนอบรมหาอุบายวิธีหลายสรรหลายขมพลิกแพลง เพื่อจะทดลองดูทิฏฐิมานะเป็นความจริง ต้องจะต้องการอรรถธรรมจริงๆเหรอ ทำอะไร พระองค์องค์นั้นพระเถระองค์นั้นไม่ได้มีขัดข้อง ว่าอย่างไงเอาอย่างนั้นไปอย่างนั้น บางทีให้ครองผ้าดีๆไปเอาของอยู่ในกอไผ่ให้ผมผมต้องการนั้นว่าเณรทดลองทางนี้ก็ครองผ้าปุ๊บปั๊บไปพอจะเข้ากอไผ่จริงอ๋อนะผมไม่เอาแล้วพลิกบางทีครองผ้าแล้วลงให้ในสระน้ำ ผมต้องการ ดอกบัวอยู่ตรงนั้น หรืออะไรอยู่ในน้ำมันคลองผ้าอะไรไม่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 กลัวว่าผ้าจะเปียก ลงไปพอผ้าจะเปียกจริงอ๋อละผมไม่เอาละพลิกแน่ เณรทดลอง จนกระทั่งเสร็จแล้วจึงมาเทศ สอน พอเทศสอนแล้ว ก็บรรลุธรรมขึ้นถึงขั้นมัธยัสถ์นั่นแหละ เป็นจิตใจเป็นกลางบางจิตใจเชื่องแล้ว นี่ท่านเณรนี่จะสอน พระมหาเถระนั้นให้สำเร็จอรหันต์ในเวลานั้นก็ได้ เพราะนี่เป็นอรหันต์นั่นเป็นโพธิลัตใบลานเปล่าเฉย จะสอนให้เป็นพระอรหันต์ก็ได้แต่เณรไม่ยอมสอนเพื่อเทิดเกียรติของมหาเถระนี้ พอเห็นว่าได้จังหวะพอเหมาะพอสมสมควรที่จะ สำเร็จมรรคผลนิพพานได้เดียว พาไปหาพระพุทธเจ้า คือไปมอบถวายพระเจ้าให้ทรงโปรดเมตตาสั่งสอนให้สำเร็จต่อพระพักตร์พระพุทธเจ้าเนี่ยสมชื่อสมนามสมเป็นครูบาอาจารย์ผู้ใหญ่เณรก็หลีกตัวหนีเสียเข้าใจไหมล่ะมอบให้ผู้ใหญ่เลย นี่พอไปเป็นยังไงเณร ลูกศิษย์ของเธอน่ะน่ะฟังจีน่ะไม่ได้ว่าอาจารย์ของเธอเป็นยังไงลูกศิษย์ของเธอว่าโอ้ยหาได้ยากพระเจ้าข่าว ครูบาอาจารย์แบบท่านอาจารย์องค์นี้ไม่มีแล้วหาไม่ได้แล้ว พอไปถึงแล้วเณรก็ เข้าเฝ้าพระเจ้าพอดูควรเณรหลีกหนีเงียบเลยมอบ ในตัวนั้นแหละหรือทั้งว่างก็ได้เลยให้มหาเถระกับพระเจ้า อยู่ด้วยกันพระองค์ก็เทศนาว่าการ สำเร็จเป็นอรหันต์ขึ้นมาเลย นี่พระพุทธเจ้าเป็นผู้ล้างให้ทุกอย่างเพื่อเกียรติเข้าใจไหม ถ้าว่าเณรนี้จะสอนให้ได้นั้นก็ได้ไม่ได้ยังไงเป็นอรหันต์แล้วแต่ไปมอบให้พระพุทธเจ้าให้สมเกียรติ นั่นเห็นไหมฉลาดไหมล่ะ เนี่ยเรื่องราวพูดมาจากไหนยังไงไม่รู้นะไปใหญ่เลยนะ จนลืมทิศลืมแดนเราก็ดี <laughs> นั่นละเรื่องธรรมท่านโกงไปโกงมา ท่านไม่มีมีเล่ห์มีเหลี่ยมร้อยสันพันคม ท่านโกงไปโกงมาท่านอย่างนั้น อย่างนี้นี่เหมือนกัน จนสำเร็จ เอาบาลีเราก็จำไม่ได้อย่างนี้ลืมแล้ว ภาษิตที่พระเจ้าทรงแสดงแก่พระ พระโพธิโพธิสัตว์จนสำเร็จมรรคผลนิพพาน ไปจำได้แต่ว่าปัญญาเวชายเตภูริ แล้วว่าจะต่อไปอีกเราจำไม่ได้